สาวหมั่นไส้แฟนชอบชมคนอื่นสวยกว่าก่อนลุกมาแปลงโฉมเห็นผลลัพธ์ร้องโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมาก เมื่อสาวผู้ใช้ TikTok @พิม_พิมนาริน4289 ได้ออกมาโพสต์คลิปสุดอึ้งหลังเธอเล่าว่า เธอมักถูกแฟนหนุ่มเปรียบเทียบความสวยกับผู้หญิงคนอื่นว่าสวยกว่า ก่อนลุกมาแปลงโฉม เห็นผลลัพธ์แล้วร้องโอ้โห โดยในคลิปจะเห็นว่าช่วงแรกเธอมากับหน้าสด ทรงผมธรรมดาเสื้อผ้าบ้านๆ พร้อมขึ้นข้อความของแฟนหนุ่มที่บอกว่า ผู้หญิงคนนั้นโคตรสวยแล้วดูแฟนกูดี555 พูดลอยๆนะ จากนั้นตัดภาพมาหลังจากคำดูถูกของแฟน เธอจัดการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการเมคอัพเปลี่ยนลุค จัดเต็มหน้าผมและเสื้อผ้าบอกเลยสวยจึ้งมากๆ จากที่ตอนแรกสวยอยู่แล้วยิ่งอ้าปากค้าง ทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก หลายคนเห็นแล้วต่างอึ้งกับผลลัพธ์ที่ออกมา นอกจากนี้ชาวเน็ตโดยเฉพาะสาวๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์เรียกร้องให้ผู้โพสต์ลงคลิปสอนแต่งหน้ารัวๆ เพราะอยากสวยจึ้งแบบนี้บ้าง